อย่างผมผมทำเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ย ทุกวันนี้ มันมีแต่สื่อที่ไม่ดีออกไป ทำไมเราไม่มาทำสื่อดีๆและถามคนดีๆคนที่อยากทำมันมีมากแต่ว่าเขาไม่มีเงิน ไม่มีทุนที่จะทำ ถ้าผมเป็นคนที่มีเงินมากแล้วผมเห็นใครคนหนึ่งที่มี ความตั้งใจอยากทำผมก็ช่วยไปเลยเราไม่ได้เดือดร้อนอะไร เงินเราหาง่ายแต่สำหรับบางคนเขาหายากถูกไหมเพราะแต่ละคนเนี่ยสร้างบารมีมาต่างกันชาติที่แล้วผมทำทานมาน้อยทำบุญทางด้านอื่นมาเยอะแต่ว่าเรื่องทานเราไม่ได้ทำมาถึงชาติปัจจุบันเราก็เลยไม่มีทุนรอนมากนะแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรก็ถือทำมาบ้างสิ่งที่เราทำเราก็ใช้แรงกายแรงใจเราเนี่ยเป็นทาน ใช้ปัญญาเราเป็นธรรมทานเป็นสะพานบุญในการที่น้อมนำธรรมะคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเผยแพร่ออกไปด้วยฝีมือความสามารถของเรา ทำบุญเพื่อสละความตระหนี่ทำบุญเพื่อสละความโลภทำบุญเพื่อสละความโกรธทำบุญเพื่อสละความหลง นี่คือเส้นทางที่ถูกต้องและผมก็อยากจะเผยแพร่ไป ให้คนอีกจำนวนมากได้รับรู้ จะรอพร้อมก็คงไม่ได้ทำครับผมเลยตัดสินใจที่ ทำเท่าที่มีครับ มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้น มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นน่ะ ผมมีแค่โทรศัพท์มือถือกับกล้องเก่าๆที่ผมซื้อสมัยทำงานผมก็เอามาใช้เท่าที่มีเลยครับแล้วก็ ซื้อใหม่ซื้ออะไรใหม่ ก็เท่าที่ทำได้นะครับ จริงๆก็ อยากได้กล้องที่มีคุณภาพมาถ่ายเหมือนกันแต่ว่าราคามันก็สูงนะครับ ปกติเวลาถ่ายงานทำงานผมก็เช่าเขา ทีนี้ว่าผมมาทำตรงนี้ผมไม่ได้ได้รายได้อะไรเข้ามาผมก็ ใช้เท่าที่ของตัวเองมีต้อง ทำบุญแบบไม่เบียดเบียนคนอื่นผมไม่เบียดเบียนตัวเองผมก็เลยใช้แค่โทรศัพท์มือถือถ่าย นะครับน้ำมันก็เติมเองใช้ตังค์ตัวเองเติมครับ แต่ว่า โนเนมนะครับ ในแวดวงนะครับเพราะว่าเราซุ่มปฏิบัติของเราอยู่เงียบๆคนเดียวนะ พระอาจารย์สุชาติท่านเคยสอนผมตอนผมไปปรึกษาท่านว่าจะทำสารคดีพวกนี้เนี่ยผมต้องเริ่มยังไง ท่านบอกไปภาวนาก่อนไปปฏิบัติตนให้รู้เห็นธรรมก่อนนี้ผมถามท่านเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับผมไปถามท่านไปปรึกษาท่านเลยครับ ท่านก็เมตตาแนะนำให้คำตอบ ผมก็ไปทำตามที่ท่านบอกณวันนี้ผมคิดว่าผมพร้อม ประมาณหนึ่ง พร้อมระดับหนึ่งที่จะมาถ่ายทอดตรงนี้ นะครับ ด้วยการที่ไม่มีทุนรอนอะไรมากมายด้วยนะครับทำด้วยความศรัทธาครับ ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรนะครับ ก็ถามว่าผมเอารายได้จากไหน ผมมีงานตัดต่อประจำอยู่นะครับ มีงานทางด้านผลิตสื่อนะครับ ที่มีผู้ใหญ่ที่เมตตาคอยป้อนงานให้ผมนะครับ ผมถึงมีเงินมาทำตรงนี้นะครับ งานในงานนี้ผมไม่ได้ไปเรียอะไรจากใครมานะครับ อ่า อยากให้ทราบตรงนี้นะ ชี้แจงไว้นะครับ อ่า เราทำงานทางโลก แล้วเราก็เอารายได้ที่ได้จากงานทางโลกมาทำงานทางธรรมครับ ซึ่งงานนี้ผมก็ยังไม่มีคนที่สนับสนุนเป็นทางการนะครับ คือไม่อยากทำใดๆที่เป็นเชิงพาณิชย์ ฝากไปถึงคนที่ดูนะครับ ผมทำอาชีพ อ่า ถ่ายทำนะครับ รับผลิตรับตัดต่อวิดีโอนะครับ ชำนาญทางด้านการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำงานด้านนี้มา อ่า ร่วม สิบ ปีแล้ว สิบ ปีนี้ไม่ใช่ว่าทำปีละครั้ง ทำทุกวันนะครับ แล้วก็ อ่า เรียนจบมาทางด้านภาพยนตร์โดยตรงนะครับ ทั้งปริญญาตรี ปริญญาโทนะครับ แล้วก็ทำงานจริงด้วยนะครับ ไม่ได้แต่ว่าเรียนจบมาแล้วทำงานไม่เป็นนะครับ ก็มีความรู้ทางด้านทำสารคดี ถนัดนะ ถนัด แล้วก็ทำงานได้ทุกรูปแบบ ทั้งวิดีโอ Presentation แล้วก็ สื่อต่างๆนะครับ ถ้าใคร ไม่อยากที่จะสนับสนุนผมมาโดยตรงเป็นตัวเงิน ก็ให้โอกาสผมก็ได้ครับ ให้ผมทำงาน ท่านเปิดบริษัทอยู่ อ่ะ อยากจะทำ present สินค้าอะไรสักตัวหนึ่ง หรืออยากทำ อ่า Presentation Presentation บริษัทอย่างเงี้ย หรือทำสื่อการอบรมภายใน สื่อต่างๆที่ใช้ในองค์กร หรือสื่อที่ประชาสัมพันธ์ภายนอก ก็ให้โอกาสผมได้ครับ ให้โอกาสผมเข้าไปทำ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะ แล้วก็รายได้ที่ผมได้มาเนี่ย ผมเอามาทำตรงเนี้ยสารคดี เพราะถ้าผมไม่มีเงินเนี่ย ผมก็ทำต่อไม่ได้ อ่า อ่า แต่ผมก็ไม่อยากจะไปเรี่ยไรไปขอเงินใครมาทำ มันเหมือนจะไปรบกวนเขา แต่ในประเทศเราเนี่ยมีคนรวยเยอะ มีคนที่มี อ่า บารมีสร้างทานบารมีมาเยอะ มีเงินเยอะ เขาทำบุญมาเยอะจากชาติที่แล้ว เขามีเป็นกี่ล้านกี่ร้อยล้านพันล้านเนี่ย ถ้าคนกลุ่มเนี้ยสละเงินลงมาถูกคนจริงๆ ให้เขามาทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับโลกใบเนี้ย ผมเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นหลังนะครับ ที่ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อลีนะครับ เพราะว่าเกิดไม่ทัน เกิดมาทีหลังนะครับ ท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ก็ได้ยินเรื่องราวท่านที่มีผู้ใจบุญนะครับ ได้เคยบันทึกไว้ในหนังสือ อ่า ประวัติธรรมต่างๆ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้เห็นภาพท่าน เพราะมีคนที่ถ่ายภาพท่านไว้ได้ ศึกษาธรรมะที่ท่านได้เคยเทศนาไว้ต่างๆให้กับ ญาติโยมนะครับ ก็จึงเป็นประโยชน์ที่ตกมาถึงผม แม้ว่าเราเกิดไม่ทันในยุคนั้น แต่ด้วย มีผู้ที่ มีจิตศรัทธาได้บันทึก เรื่องราวต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพ เสียงหรือตัวหนังสือนะครับก็ทำให้คนรุ่นหลังได้มีประโยชน์ที่ จะศึกษาทำต่อ นะ กับคนจำนวนมากเพราะถ้าไม่มีใคร บันทึกเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เลยไม่มีใครถ่ายภาพครูบาอาจารย์เอาไว้ อ่าแน่นอนครับวันนี้เราก็คงจะไม่ได้เห็นรูปภาพต่างๆนะแล้วก็ไม่มีใคร บันทึกเรื่องราวธรรมะที่ท่านเคยสอนเอาไว้ ก็จะจบลงแก่เพียงยุคนั้นนะครับ ทีนี้ผมก็คงจะไม่ได้เล่า อะไรมากว่าวัดอโศการามมีประวัติความเป็นมาตั้งมาอย่างไรนะครับเพราะว่า ผมคิดว่ารายการอื่นเขาก็คงทำไปเยอะแล้วนะแล้วก็ใครอยากรู้ประวงประวัติอะไรเดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมายครบถ้วนนะ แต่สิ่งที่ผมมาทำนี่เป็น สไตล์ผมเลยนะผมเล่าไป ในสิ่งที่เป็นผม ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครก๊อป เพราะว่ามันคือผมนะหนึ่งเดียว หนึ่งเดียว อืม แล้วก็เรามีเจตนาที่จะทำตรงนี้จริงๆเท่าที่เราทำได้เท่าที่เรามี ขจรนอนวัดนะครับผมเน้นไปที่การนำเสนอเรื่องราวนะครับที่เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกอยู่ในมรรค มีองค์แปดข้อแรก เป็นพุทธบริษัท ก็ต้องอยู่ในมรรค มรรคข้อแรกคือความเห็นถูก ถ้าข้อแรกคุณมีความเห็นผิดมันก็เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ติดผิดไป จนเม็ดสุดท้าย ก็จะเข้าใจผิดไปเรื่อย มีอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็น ธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัส กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าและพระอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุเป็นพระสงฆ์รูปแรกของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสำคัญนี่คือธรรมที่เผยแพร่อริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ในปฐมยามแห่งราตรีคืนนั้นใต้ต้นโพแล้วสังคมในยุคนี้กำลังขาดสัมมาทิฏฐิเราเป็นชาวพุทธแต่เราไปกราบไปไหว้ไปบูชา ลัทธิเทพต่างๆอ่ามีรูปปั้นโน้นนี้นั่นซึ่งผมก็จะไม่พูดนะครับเพราะว่าเป็นความ เชื่อส่วนบุคคล แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่สิ่งที่ผมพูดมีหลักไม่ใช่พูดมาลอยๆมีหลักเกณฑ์คือสัมมาทิฏฐิ นะครับ เราจึงนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเยาวชนนะครับสิ่งที่มันสามารถทำให้เขาเกิดปัญญา ไม่ใช่การไปกราบไหว้ แล้วขอให้สำเร็จ ให้เทพดลดาลให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ประสบความสำเร็จงานการ ค้าขายร่ำรวยปลดหนี้อย่างเงี้ย มันไม่มีฮะ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมที่เราทำมา ถามว่าเทพเทวดามีจริงไหม มีจริงครับ แต่เขาช่วย ช่วยเราได้เพราะเราทำกรรมที่ดีมา ถ้าเราทำมาเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้น เหมือนเราทำเงิน ทำงานสองร้อยเราก็ได้เงินแค่สองร้อย คนที่เขาทำงานสองล้านเขาก็ได้เงินสองล้าน เราไปทำสองร้อยเราไปบอกเทพเอามา ข้าอยากได้สองล้าน เทพกูจะช่วยมึงยังไง <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะ มันไม่มีความหมายอะไร ที่ให้เราไปนั่งกราบนั่งไหว้นั่งขอนั่งขูด ถ้าเราไม่ได้ทำทานมา ไม่ได้ทำบุญกุศลมานะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่เขาขอแล้วได้เพราะเขามีบุญเก่ามานะ แล้วก็การเซ่นไหว้บูชาสิ่งต่างๆมันมีอีกมากมายนะ ซึ่งผมจะค่อยๆทยอยเล่า ซึ่งก็มีธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย อ่า ท่านแสดงธรรมเรื่องเหล่านี้ไว้มาก ซึ่งผมจะรวบรวมนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับ และผู้ที่เจริญตามพระอริยะนะ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ที่พ้นทุกข์ ถามว่าผู้ที่เดินตามปฏิบัติตามจะไปไหน ก็ไปตามท่านไงครับ แต่ แต่เราทำเอง เดินตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสอน ทรงวางไว้ ทุกคนเลือกได้ว่าจะเดินอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามช่องขจรนอนวัดนะครับ อี พี หน้าจะเป็นที่วัดไหน ขจรจะไปนอนวัดไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ